Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same.
สวัสดีครับผมตาหนุ่มมาอีกแล้วนะครับ ผมมาอีกแล้วนะครับผมอ่าเจอกับผมก็เป็นวันหยุดนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับผมก็จากที่ร้อนก็อุณหภูมิก็ลดลงมานะครับ เริ่มเย็นแล้วนะครับผมเนาะในพื้นที่ที่ผมอยู่ก็เริ่มอากาศเริ่มหนาวแล้วนะครับผมอากาศเย็นนะ ก็ฝากดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมสำหรับพี่น้องนะครับที่น้ำท่วมนะครับผมก็ผมก็เป็นกำลังใจพี่น้องด้วยนะครับผมขอให้ผ่านวิกฤตไปได้ด้วยดีนะครับผมเนาะอ่านะครับพูดถึงวันนี้นะครับเป็นวันหยุดอีกแล้วนะครับผมก็แผงข้างหลังนะครับมาถึงแล้วนะครับกับแผงโซลาร์เซลล์นะครับสี่ร้อยวัตต์นะ half cell นะครับ mono นะครับเป็นแผง half cell นะครับผมผมจัดมาอีกแล้วนะครับผมเนาะอยู่ข้างหลังนะครับวันนี้เดี๋ยวมาเปิดกล่องด้วยกันนะครับผมโอเคครับนี่นะครับผมเพิ่งเอาลงมาจากรถเลยนะครับแผงโซลาร์เซลล์นะครับแต่เป็นชนิดของ half cell นะครับ mono half cell นะนะครับสี่ร้อยวัตต์นะครับตัวนี้เดี๋ยวมาแกะกล่องกันนะครับก็สั่งมาจาก Shopee อีกแล้วนะครับผมก็เอ่อก็แพ็คมาอย่างดีนะครับแพ็คมาอย่างดีนะก็ผมก็เพิ่งไปรับมาจากเอ่อพอดีว่าใจร้อนนะครับเอ่อทางขนส่งเขาเอ่อจะมาส่งเอ่อวันจันทร์นะครับผมหยุดวันอาทิตย์ก็เลยไปรีบรีบไปเอามาจากศูนย์ก่อนนะครับผมก็โอเคนะก็ไม่มีร่องรอยอะไรก็เดี๋ยวจะมาแกะดูนะครับผมก็วันนี้นะครับสั่งมาอีกตัวหนึ่งนะนะครับผมอ่านะครับเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับผมเพิ่งลงมาจากรถนะครับอันนี้เป็นแผงเอ่อโซลาร์เซลล์นะครับเป็นแผง half cell นะ mono half cell นะครับสั่งซื้อมาจาก Shopee นะครับผมอ่าเดี๋ยวกำลังแกะนะอ่าพอดีทางร้านเขาบอกว่าก่อนที่จะแกะแกะก็ให้ถ่ายคลิปวิดีโอไว้ด้วยนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวกลัวมันแตกอะไรจากการขนส่งนะครับผมก็ผมซื้อมาจากร้าน เอส ดี Shop นะครับ เอส ดี Shop ที่โคราชนะครับเอ่อลงขายอยู่ใน Shopee นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมถ้าเพื่อนๆสนใจนะนะครับอันนี้เป็นแผงแรกของผมนะครับเป็นแผงเอ่อ mono นะครับเป็น half cell นะเล่น half cell เลยนะครับสี่ร้อยวัตต์ครับตัวนี้อ่าเดี๋ยวจะแกะยากสักนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็นแผงใหญ่นะนะครับทางร้านเขาแพ็คมาค่อนข้างดีเลยนะครับผมแพ็คมาหนามากเลยนะครับผมป้องกันการกระแทกนะครับมี bubble ด้วยนะครับอ่านะครับแล้วก็มีกระดาษด้วยนะครับกระดาษแข็งนะครับชั้นหนึ่งนะแล้วก็มี bubble ครับผมอ่ะครับก็งานก็โอเคนะดูเรียบร้อยดีนะครับผมอ่า เดี๋ยวดูกันนะครับว่ามันจะออกดีไหมนะครับผมโอเคครับผม เป็นสีดำนะครับสีดำล้วนเลยนะครับ ของยี่ห้อ Panasolar นะครับตัวนี้เดี๋ยวจะให้ดูเมมเพจข้างหลังนะ นี่นะครับผม เขาบอกว่า ถึงแม้ว่าแดดมันจะไม่ค่อยมีไม่ค่อยแรงนะครับตัวนี้ก็จะผลิตไฟได้นะครับผมเนาะ นะครับแดดแบบลำไรลำไรก็ผลิตไฟได้นะ ครับ ตัวนี้ก็โอเคนะ นะครับดำสนิทเลยนะครับเป็นดำนะครับ เป็น half cell นะ ครับอ่าโอเคครับผมงานเรียบร้อยครับผม ไม่มีแตกไม่มีบุบนะครับงานเรียบร้อย โอเคครับงานเรียบร้อยดีนะครับผมก็ เดี๋ยวจะเอามาทำหลายๆคลิปดูนะครับเพื่อนๆสั่งมาเพื่อมาดันปั๊มด้วยนะครับผมแล้วก็ เอ่อมาทดลองหลายๆคลิปนะครับผมเนาะ อ่ะ นะครับเดี๋ยวดูข้างหลังครับข้างหลังก็ซีลมาอย่างดีนะมี มีไอ้นี่ด้วยนะครับการกระแทกด้วยนะครับมีโฟมด้วยนะโฟมการกระแทกด้วยนะครับผม แผงก็เดี๋ยวผมวัดให้ดูนะครับแผงนะครับเดี๋ยวผมวัดให้ดูนะ นะครับ อันนี้เดี๋ยวคือแกะก่อนนะ อ่า อ่านะครับเดี๋ยวผมให้ดูข้างหลังเพจก่อนนะเป็นยี่ห้อ Panasolar นะครับผมนะ พี แม็ก นะครับสี่ร้อยวัตต์นะครับผมนะ ก็ เอ่อตัว พี แม็ก นะครับ สามสิบห้าจุดศูนย์ โวลต์นะครับผมแล้วก็ เอ่อ วี โอ ซี นะครับ สี่สิบเอ็ดจุดเก้าศูนย์ นะครับ L เอ่อ แอล เอส ซี นะครับ สิบสองจุดศูนย์ สิบสอง สิบสอง แอมป์นะครับผมเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับผมพอดีว่ามันมันไม่นิ่งนะครับแดดค่อนข้างแรงเลยนะครับผม เนาะก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมถ่าย ถ่ายตัวเมมเพจแปะไว้แปะไว้ข้างล่างคลิปนะครับผมถ้าเกิดสนใจก็ ครับ ก็หาซื้อกันได้นะ อยู่ร้านเอ่อ เอส ดี Shop นะครับผมผมซื้อมาจาก Shopee นะ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวผมจะวัด วัดเอ่อแรงดันให้ดูนะครับกับ วัดกระแสแล้วกันเนาะอ่ะนะครับเป็น half cell นะ นี่นะครับมีสองฝั่งนะนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวจะลองวัดให้ดูครับผม ครับ กว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่นะครับสูงเท่าไหร่นะเดี๋ยวผมวัดให้ดูแล้วกันนะครับอันนี้เพิ่งแกะเลยนะ นะครับผมอ่ะเดี๋ยววัดให้ดูครับ เป็นสีดำนะหน้าสีดำเลยนะครับผม ดำสนิทเลยนะครับผม เขาแพ็คมาอย่างดีเลยนะแพ็คมาอย่างดีเลยนะครับผม อ่ะลองวัดเลยครับ วัดวัดความสูงความกว้างเนาะความสูงเท่าไหร่นะครับ อ่าเดี๋ยววัดดูเลยครับผม อ่า นะครับ อ่าตัวนี้เท่าไหร่ครับ นี่ครับเมตรเท่าไหร่
เมตรเจ็ดสิบห้า
เมตรเจ็ดสิบห้าเซนนะครับนี่นะครับ ร้อยเจ็ดสิบห้าเซนเนาะเมตรเจ็ดสิบห้านะครับ สูงนะ อ่ากว้างครับกว้างเท่าไหร่ อ่ากว้าง กว้างกี่เซน กว้างร้อยร้อยสี่เซนนะครับนี่ ร้อยสี่เซนนะตรงขอบสีดำพอดีขอบขอบอลูมิเนียมพอดีนะครับร้อยสี่เซนนะ อ่าก็จะประมาณนี้นะครับผมคลิปนี้ก็ แผงก็สวยงามครับเดี๋ยวจะลองมาวัดโวลต์ดูนะว่าเวลานี้โวลต์เป็นจอเท่าไหร่นะครับผม อ่านะครับตอนนี้คือผมแกะเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ตั้งแผงไว้ตรงนี้นะครับมีใบไม้บังเรียบร้อยนะครับใบไม้บงไม้บังนะตอนนี้คือเป็นเวลา เอ่อ ก็จะสิบโมงแล้วนะครับก็ แสงแดดก็ไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่นะครับก็มีใบไม้บังไว้อยู่นะครับผม ก็ลักษณะแผงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมดำสนิทเลยนะครับผม นะครับเป็น half cell นะ เป็นยี่ห้อ Panasolar นะครับผม นี่นะครับผม นี่นะ อ่านะครับเดี๋ยวผมจะวัด เอ่อ วัดโวลต์ให้ดูนะครับผมอ่านี่นะครับผมต่อมาแล้วนะต่อมานะครับจาก ข้างหลังแผงนะนี่นะครับผมอ่า เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับผม อ่านะครับตอนนี้คือผมต่อมาเรียบร้อยแล้วนะอ่านะครับ อ่าเดี๋ยวผมวัดให้ดูแล้วกันนะครับ อันนี้คือ เอ่อบวกนะครับบวกนะครับอันนี้คือลบ นี่นะครับสามสิบแปดโวลต์เลยนะครับมันมาตอนนี้นะ โวลต์มานะครับโวลต์ลอยนะ สามสิบแปดจุดหนึ่งสอง โวลต์นะครับผม นี่นะครับ สามสิบแปดจุด นะครับตอนนี้คือมีอะไรบังด้วยนะใบไม้บังนะครับบังทั้งสองฝั่งเลยนะครับผมนี่นะครับ ก็มาประมาณนี้นะครับผม อ่านะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามตาหนุ่มนะก็วันนี้นะครับมีอะไรแปลกขึ้นมาอีกนะครับวันนี้ก็เล่นตัวที่ใหญ่ขึ้นนะครับเป็น mono half cell นะครับผมนี่นะครับสี่ร้อยวัตต์นะ ตัวนี้คือสี่ร้อยวัตต์นะครับผม mono half cell นะครับ ก็คลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆก็คอยติดตามนะครับว่า ผมจะใช้ทำอะไรบ้างนะครับหรือเพื่อนๆจะให้ผมต่อรองยังไงบ้างนะครับกับ แผงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ ต่อรองให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามันจะใช้ได้ดีไหมนะแต่วัดกระแสเมื่อกี้นี่ครับไอ้วัด วัดโวลต์เมื่อกี้นี่ครับโวลต์มาเยอะเลยนะครับผมเนาะ อ่ะโอเคครับผมขอบคุณครับ